วิธีแก้ IG เข้าไม่ได้ ขึ้นว่าเกิดข้อผิดพลาดแบบนี้ แนะนำให้เราทำ3สิ่งแบบนี้นะครับ 1. ให้เรากดจิ้มค้างไว้มาที่แอป IG จากนั้นกดไอคอนตัว i ข้อมูลแอป เสร็จแล้วนะครับ ให้เราหาเมนูที่เก็บข้อมูล พื้นที่เก็บข้อมูลประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วให้กดเข้าไปได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามากดลบ cache ตรงนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของปัญหา cache เต็ม เราก็จะได้เคลียร์ไฟล์ cache นะครับ ตรงนี้นะครับสามารถกดลบได้เลยครับ ไม่ส่งผลเสียนะครับ โอเคครับ ถ้าลบเสร็จแล้วนะครับไฟล์ cache มันจะเป็นศูนย์แบบนี้ ต่อมานะครับสิ่งที่ 2 ให้เรากดเข้า Play Store ในมือถือได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปหาแอป IG ใน Play Store นะครับ ถ้าเจอแล้วนะครับก็ลองมาเช็คข้างหลังตรงนี้นะครับว่ามันขึ้นเป็นอัปเดต หรือว่าขึ้นเป็นเปิด ถ้าของเพื่อนๆนะครับขึ้นเป็นอัปเดต ก็ให้เรากดอัปเดตให้ IG เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ IG เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว มันจะขึ้นเป็นเปิดแบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นเป็นเปิดแล้วให้เรามาทำสิ่งที่ 3 ให้ปิดเครื่องมือถือนะครับและเปิดใหม่ หรือว่าจะกด Restart ก็ได้นะครับ ปิดเครื่องได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อปิดเครื่องนะครับและเปิดขึ้นมาใหม่แล้ว ก็ลองมาเช็คดูนะครับว่าเน็ตมือถือหรือว่า Wi-Fi นะครับขึ้นแล้วหรือยัง ถ้ามือถือของเราใช้เน็ตได้แล้วนะครับ ให้ลองกลับเข้ามาที่ IG เข้ามาแล้วนะครับ เราก็ป้อน username และรหัสผ่านบัญชี IG ของเราเข้าไปได้เลยครับ เมื่อป้อนข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยครับ โอเคครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็สามารถเข้าสู่ระบบเข้าใช้งาน IG ได้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับเกิดข้อผิดพลาดไม่สามารถเข้า IG ได้นะครับ เบื้องต้นก็สามารถแก้ไขตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับแก้ไขแล้วยังไม่ได้นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับไปเช็คว่าในช่วงเวลาที่เพื่อนๆทำนะครับแอป IG มันล่มหรือไม่ ก็อย่าลืมนะครับเช็คจุดสำคัญจุดนี้ด้วยนะครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ